นเอ็มเดอะมอลล์ไม่ใช่ โซนนิสิตนะครับก็ไม่แน่ใจมีทั้งสองฟ้าว่ะครับอันนั้นคือ อูมามิ เป็น ปิ้งย่าง แล้วก็หมูสะเต๊ะนะครับ อันนี้เป็นร้านอะไร เกาหลีนะครับเกาหลีไทโซ คอนด็อกอ่า คนคนค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ ครัวซองไอติม อันนี้น่าจะชมรมเห็ดหรือเปล่าไม่ใช่เห็ดเกิดจากเฉาก๊วย โอ้ เป็นการถ่ายที่ค่อนข้างยากนะครับ อันนี้เป็น ไอติมปังย่างเนยนะครับ
ไอติมปังย่างเลยไหมครับสนใจลองไอติมปังย่างเลยไหม
อันนี้ลูกชิ้นพอเพียงไม้ละสามแค่นั้นปะ อ๋ออันนี้อันนี้ค่อยหายใจได้หน่อยนะครับ นมเกษตรนะครับ ข้าวเหนียวมูลในสิบ อันนี้เบอร์เกอร์นะเบอร์เกอร์ ขายดีหมดแล้วเหรอ โอ้ร้านนี้นี่รู้สึกจะ คึกคักกันเลยนะครับ ปังปุริเย่โอ้ ร้าน ร้านเมามันนะ โอ้ถ่ายยากครับคน คนเยอะนะครับเพื่อนเพื่อนหายไปแล้วครับเพื่อนหายไปแล้วอ้าว ตรงนี้เป็น เค ยู Home นะครับโรงแรมโรงแรม ไอติมเห็ดนะครับไอติมเห็ด โอ้เป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นะ นี่เป็น เรนโบว์ โรตีไส้ไหม ชุดละสี่สิบ ไอติมกะทิไข่แข็ง มีเพนพี่เบิร์ดนะครับ โอ้โห น้ำหอมไทยนะครับ อิตาเลียนโซดา ร้านคอนสวยรวยน้ำแข็ง ยานแม่ลงจอดแล้วค่ะ เกี๊ยวยี่ห้า นี่อะไรครับ โกโกโก้โกโก้โหมีนี่ครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายเยอะเลยครับ ข้าวเหนียวเนื้อย่างนะครับ อร่อยซ้ำจำสูตรไม่ได้ อันนั้นก็ตรงไปก็โซนเอ็มร้านค้านิสิตนะครับ แล้วก็ เฮ้ย เลี้ยวเลี้ยวขวายังเป็นโซนนิสิตอยู่ป่ะ เป็นเป็น
ส่วนขวามือครับท่านว่า
เอาไงดี ขอเลี้ยวขวากันครับ
บูธขวามือของเราก็จะ ขาย อะโวคาโดกัดอ่า
อ่ามาแล้วครับ เป็นเป็นตอกนิสิตในตำนานนะครับ คือตั้งแต่สมัยผมเรียนเมื่อยี่สิบกว่าปีก็ยังอยู่ตอกนี้ อันนี้ก็ คลุกเนยคลุกเนย นี่เป็นบาร์บีคิว ไข่ ลำแต้น่าจะน่าจะเจ้าเหนือ เจ้าเหนือหรือเปล่าอ้าวเพื่อนหายแล้วช่างมัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ก็ค่อยๆไหลไปนะครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับจะมีโปรโมชั่นเดี๋ยวแวะมาคุยกันก่อนสักครู่ก็ได้นะครับ
อ๋อเขากำลังโปรโมท ขันโตกดนตรีด้วยนะครับ ลักกี้โคโค่ เนื้อย่างโคขุน หมูสโลง โอ้ยค่อยหายใจไหมอันนี้ สายไหม สายไหมเซลฟี่ <coughs> โอ้ยนี่เป็นเครื่องดื่มเครื่องดื่ม แซลมอนย่างอ๋อได้ควันจากแซลมอนมานะครับ โอ้ย ควันจากแซลมอนนี่ damage รุนแรงมากครับ ครับเราจะ เราจะสามารถเอาตัวรอดไปจาก โซนแถวนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้เราเราจะไหวหรือเปล่า เห็นแต่มนุษย์ด้วยกันนะครับ หลงกับเพื่อนอีกแล้วครับไม่เป็นไรช่างมัน จัดจัดอันดับความ หนาแน่นประชากรนะครับ ก่อนหน้านั้นเป็นคลององอ่างตอนนี้ยกยกให้ที่นี่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะ เค ยู Photo เนี่ยครับ แต่ว่าเหมือนไม่เห็นอะไรเลย อันข้างหลังนั้นเป็นชมรมยูโดนะครับ อันนี้เป็นอันนี้น่าจะชิงโชคได้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อ โอ้ โอ้
ถ่ายรูปไหมครับหนึ่งรูปสิบเก้าบาทสามรูปร้อยจากชมรมศิลปะการถ่ายภาพแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
นี่นะครับ
แฮมเบอร์เกอร์จากคณะมนุษยศาสตร์เรามาในธีมมูเตลูเบอร์เกอร์ฟรีดูดวงนะคะเข้ามาชมเข้ามาชิมก่อนได้เบอร์เกอร์เนื้อสัตว์ชิ้นใหญ่ๆเนื้อไก่ชิ้นใหญ่
โอ้ย ชายชาตรีฟุตไซไอติมนะครับ มาดู สาวฟุตไซสมัยนี้นะครับ เนี่ยฟุตไซฟุตไซ มันเขย่านะครับ นี่ก็เป็น ลาบทอด นะครับ ลอดทาบลาบทอด โมจิ โมจิอะไรอะ ยางถ่านอ๋อย่างถ่านนะตกไม้เอกไป ไอ้ไฟอ่า เนี่ยผมเหมือนเหมือนด่าตัวเองอะ ไอติมทอดอีกแล้วนะครับ สมัยนู้นนี่ จะชอบมาหมูย่างนมสด เครื่องดื่มแล้วเครื่องดื่ม แกก็กลับมาซื้อแล้วดิอ่าหมู หมูกับปลาหมึกนะครับ ครับจะจะขยื่นไปมากไม่ได้นะครับ วืบมา ลอดมา เอามันไหม ยังไม่เอา ครับค่อยๆกระดึบไป ไม่เคยเดิน ปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่า จราจรหนาแน่นที่สุดเลยนะครับ ค่อยๆกระดึบไปอ่า เฉาก๊วยนมสดนะครับ น้องน้ำฝนหมูกระตะ อันนี้ ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น อันนี้หมูกระตะอ่าข้างหลังมีเป็นเครื่องเล่นสวนสนุกนะครับ นี่ครับเหงื่อเหงื่อไหลเป็นแกลลอนเลยนะครับ โอ้ อยากอยากจะเข้าไปทานนะแต่ว่ามือไม่ว่างนะ ขนมจีบ โรยเกี๊ยวมา อันนี้ครับ ว่างครับข้างหลังเป็นสวนสนุก อันนี้คงไม่สามารถถ่ายได้ครบทุกร้านนะครับ อันนี้เวลาประมาณกี่ทุ่มแล้วครับ อันนี้ถามคนข้างๆครับแบบไม่รู้จักกัน สองทุ่มห้านาทีนะครับ นะครับไปซ้ายครับโอ้โห คนนั้นครับ โลโลเซ่แบ็คพิงนะครับ ไม่ใช่นะครับ เจอโลเซ่แล้วเดี๋ยวจะไปไปหาลิซ่าจีซูนะครับ ค่อยๆกระดึ๊บไปนะครับ ป๊อปคอร์นครับ นู่นครับ ชิงช้าสวรรค์ นี่ถ้าถ้าเพื่อนนัดกันมาอยู่ตรงนี้นี่ หากันยากนิดนึงครับ นะครับตรงตรงโทษนะครับ ตรงนี้นี่หยุดยืนนิ่งไว้สัก หลายวิแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายขึ้นขึ้นคนครับนี่ โอ้เยอะมาก อันนี้หมุน หมุนสามร้อยหกสิบองศา ขยับไปไม่ได้ฮะ อันนี้โมจิไอศครีมครับ โอ้ยโทษครับโทษ
วันนี้ปุริค่ะวันนี้ปุริยินดีต้อนรับค่ะ
เนี่ยโหเสียง เสียงดังมากครับนี่ฮะ
ค่ะรอคิวสักครู่นะคะวันนี้ปุริยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ครับให้ให้ภาพมันเล่าเรื่องไปนะครับ มะพร้าวปั่นนมสดนะครับ ขอเมื่อกี้จอแจแต่แค่ตรงนั้นนะครับ หมาล่าครับ โอ้โหครับ โอ้โหถ่านร้อนมาก
ขอต้อนรับเข้าสู่งานเกษตรแฟร์ของพวกเรานะคะใครเดินผ่านไปผ่านมาแต่ยังไม่มีน้ำหวานชื่นใจ
อันนี้อะไรมาครับ กระเป๋าผ้า
สามารถแวะซื้อเลี้ยงให้ของพวกเรากันก่อนได้นะคะ
นี่เป็น มันเกียวมันเกียวนะครับมันเกียว กาชาปังฮะ เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะหนักไปแต่ร้านทางซ้ายนะครับ นี่เป็นร้าน ร้านอะไร ร้าน คาคามะละคามาตะการันตีนะครับ ไม่อร่อยให้ไปต่อยคามาตะนะครับ ตั้งหวังรวย จะบอกว่าผมเคยมาขายเฉาก๊วยอยู่แถวๆนั้นนะครับสมัยเรียน
น้ำแม่คะชาเขียวโกโก้ชา
อ่า
อร่อยนะสั่งได้
ชาเขียวนะครับ
ข้าวกระเพราก็มีค่ะสั่งได้นะ
อ่าอันนั้นเป็นครัวค่ายอาสาครับ
โกโก้เข้มๆเลยค่ะ
อันนี้ครับเราเดินทะลุไปนะครับ ก็อันนี้นะครับสิ้นสุดโซนนิสิตแล้วนะครับ สำหรับตรงข้างสนามบาสนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกท่าน